Oh my god.
พลตอนนี้เป็นยังไงมั่ง
ก็ดีนะยิ่งทวีความแรงความปังความอลังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าได้พี่อุ๊บมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานนะฮะและด้วยความอะไรล่ะตั้งใจในการทำงานของแกความซื่อความบริสุทธิ์นะฮะถือว่าโอเคเลยครับ งานแล้วก็ไปดูถ่ายที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของคุณธันวาราศีธนู แล้วก็ถ่าย wedding ลุงพลป้าแตนและที่หน้าเดี๋ยวลุงพลต้องมาทำฟันของกรุงเทพตอนนี้ลุงพลจะยิ้มสวยยิ้มสยามแบบพี่อุ๊บเลย
ว้าว
ไปทำฟันให้เรียบร้อยเลยอาทิตย์หน้า
ลุงพลทำฟันเลยเหรอครับ
อะไรครับ
ลุงพลทำฟันเลยเหรอ
อาทิตย์หน้าฮะทำให้หล่อเลยรับรองตอนนี้ผู้คนบอกลุงพลไม่ยิ้มเลย ตอนนี้ลุงพลจะยิ้มสวยแบบพี่อุ๊บเลย วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาชมลุงพลป้าแตนเดินแบบครั้งแรกนะฮะในงานอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cat ครั้งที่สี่ณตะวันนาพลาซ่าบางกะปินะในงานนอกจากลุงพลป้าแตนนะครับมีพี่อุ๊บวิริยะมีสิทธิ์ตางสะบัดต่อมีเด็กหญิงแจ๋วแหววมีดาราในสังกัดพี่อุ๊บอีกมากมายที่สำคัญคือคนที่มาร่วมงานนี้จะได้ร่วมทำบุญด้วยนะฮะเพื่อสุนัขจรจัดทั่วประเทศไทยนะฮะตรงนี้ได้ได้มาดูเซเลบชื่อดังในเมืองไทยแล้วยังได้ร่วมทำบุญด้วยก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับพี่เตี้ยมชแฟนคลับลุงพลแฟนคลับป้าแตนแฟนคลับพี่อุ๊บด้วยนะที่บางคนมาจากต่างจังหวัดมาจากบุรีรัมย์บินมาจากเชียงใหม่ก็มีขอบคุณด้วยใจนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยเห็นภาพนี้แล้วประทับใจก็คิดว่าลุงพลจะต้องอยู่ในวงการบันเทิงได้ยืนยาวนานโดยพี่อุ๊บเป็นคนที่ปรึกษาดูแลงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับรับรองปังอลังทั่วประเทศไทยแน่
เต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายทอดถอยชายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจอยหัวใจสวอยเมื่อยม้อยลอยลมจากสกลเมืองหานลม จากสกลเมืองหนองหานลมปล่อยน้องระทม คืนคมน้ำตาย้อย ตัวเขาผู้พานวันปฏิหารข้าแดงนางอายองค์คำสีมือตะการบันใจ ช่วยดลใจอ้ายคิดฮอด ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาผู้พานวันปาฏิหาริย์ข้าแด่นางอาย คนที่อยู่บนเวทีใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากด้วย